สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ลดาชีวิตในต่างแดนค่ะ วันนี้มาชมดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อ Dame's Rocket นะคะ
สวยมากๆเลยดอกก็กินได้นะคะ แต่จะกินดอกตูมนะคะ แล้วก็ใบที่มันอ่อนๆเนาะแต่ตอนนี้มันก็จะมีเมล็ดแล้วนะคะ ใครอยากได้ไปปลูกนะคะ ติดต่อพี่ลดามาเลยนะคะ มันกำลังเป็นเมล็ดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้จะหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นพืชดอกไม้ป่าที่ทานได้นะคะ
แต่เขาจะนิยมทานก่อนที่มันจะมีดอกนะคะ เพราะว่าต้นของเขาและใบของเขาก็จะอ่อนกว่าค่ะ เขาจะเอาไปทำเป็นผักต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ แต่ต้องกินตอนที่เขาอ่อนและเขายังอวบนะคะ ถ้าแก่แล้วมันก็จะมีรสชาติขมนิดหน่อยเนาะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไปกินผักคะน้าเราดีกว่าจะอร่อยมากกว่าค่ะ
นี่นะคะ ดอกไม้พิรดาเนาะ มันชื่อ Dame's Rocket นะคะ พิรดาออกมาตอนเย็นๆนะคะ มันจะหอมมากเลยค่ะ ตอนเย็นนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า Mother of Evening เนาะ มันจะหอมเหมือนแป้งหอมยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ โอ้ยหอมแบบมันอธิบายไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ มันหอมมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ใบเขานี่ก็จะกินได้นะคะ ตอนนี้นะคะมาดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะมีเมล็ดแล้วค่ะ พิรดาจะเอาเมล็ดนี้มันไว้ทำพันธุ์นะคะ
เรามาดูใกล้ๆนะคะ พอถ่ายใกล้ๆ ดูสีของเขาสิคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ถ้าจะเอาไปจิ้มน้ำพริกก็คงจะไม่อยากกินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลย กลิ่นจะหอมตอนค่ำคืนนะคะ
ที่รู้ๆเขาก็จะมีดอกสีขาวด้วยค่ะ แต่เราชอบดอกนี้ก็เลยนำของเขามาปลูกในสวนนะคะ เป็นดอกไม้ที่ชื่นชมสบายตาอีกชนิดหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะสีของเขานะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ รสชาติของเขาก็จะเหมือนผักธรรมดานี่แหละค่ะ ผักสปิเนชหรือว่าผักกาดนะคะ แต่ใบของเขาก็จะมีขนนิดหน่อยนะคะ ต้องทานตอนที่ใบเขายังอ่อนๆค่ะ เราจะเก็บดอกเขาไว้ชื่นชม เก็บใบไว้ให้เขาเลี้ยงก้านเลี้ยงดอกให้เราดูดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปกินหรือว่าไปทานเขาหรอกค่ะ เราไปซื้อผักตามซุปเปอร์มาร์เก็ตสบายใจกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เกิดขึ้นตามภูเขานะคะ จะมาจาก ประเทศ อเมริกาเหนือนะคะ ที่เขาขยายพันธุ์มานั่นแหละค่ะ แล้วก็จะเกิดขึ้นตามป่าตามเขานะคะทำให้พื้นที่ป่าเขา มีไม้ประดับที่สวยงาม ไว้ชื่นชมค่ะ ฟังเสียงนกร้องยามเช้าๆ ดอกไม้สวยๆ สีหวานๆแบบนี้ ก็ทำให้ชีวิตชีวาของเราสดชื่นและก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่ Ladda ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาดอกไม้ที่ชื่อ Dame's Rocket มาฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสำหรับ คลิปหน้าพี่ Ladda จะเอาดอกไม้อะไรมาฝากนั้น ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากมายทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ